วันนี้เราจะมาแจกสูตรสับปะรดกวนแบบง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ สูตรนี้ไม่ใส่สารกันบูดนะครับผมเก็บเอาไว้ได้นานครับ แล้วก็สามารถทำกินทำขายได้เลยนะครับผมสับปะรดกวนสูตรนี้นะครับก็จะมีความนุ่มหนึบเหนียวกำลังพอดีครับ ไม่แข็งเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำสับปะรดกวนแบบนุ่มๆของเรากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ เปิดมาก็เจอสับปะรดมากมายเลยนะครับ ในวันนี้เราจะมากวนสับปะรดทานกันครับ มาดูวิธีกวนสับปะรดอย่างไรให้ออกมาน่าทานนะครับผมช่วงนี้นะครับเป็นหน้าของสับปะรดสับปะรดก็จะมีเยอะเลยนะครับ ราคาก็จะถูกมากๆนะครับผมอย่างเช่น2หัวนี้นะครับ ก็3หัว20นะครับผมปอกทานไปแล้ว1หัวนะครับ ถูกมากๆนะครับ หัวใหญ่เลยครับ แล้วก็หัวเล็กๆนี่นะครับก็มีแฟนคลับให้มานะครับ เขาขายสับปะรดอยู่นะครับ ก็เลยให้มามากมายเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ปอกทานไปบ้างแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมากวนสับปะรดทานกันครับ เดี๋ยวจะกวนสักไม่กี่หัวนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็จะเก็บไว้ปอกใส่ตู้เย็นทานเย็นๆนะครับ อร่อยชื่นใจนะครับ ก่อนอื่นก็มาปลอกเปลือกสับปะรดออกก่อนครับ ก็ปอกอย่างที่เราเคยปอกทานนะครับ ก็ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ปอกเปลือกออกให้สะอาดเลยนะครับ ปอกเปลือกสับปะรดเสร็จแล้วครับ ถ้ายังมีตาของสับปะรดหลงเหลืออยู่นะครับผมเราก็ปาดออกให้หมดนะครับผม ส่วนนี้จะแข็งนะครับผมเราก็เอาออกให้หมดเลยนะครับ พอเราปอกเปลือกสับปะรดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นสับปะรดให้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาสับสับปะรดให้เป็นชิ้นละเอียดทีหลังนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำสับปะรดที่เราปอกได้มาสับให้ละเอียดแบบนี้อีกทีนะครับ ถ้าใครจะใช้เครื่องปั่นนะครับ ผมแนะนำให้ปั่น ครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าปั่นสักน้อยนะครับ แล้วก็สับด้วยนะครับ เวลาเรากวนออกมานะครับ จะได้มีเนื้อสัมผัสในการที่เราจะสัมผัสเนื้อของสับปะรดได้อย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเราปั่นอย่างเดียวเนี่ยก็จะกลายเป็นเนื้อของสับปะรดปั่นนะครับผมเวลานำไปกวนนี่ก็จะเละเกินไปนะครับผมไม่ได้เนื้อสัมผัสของสับปะรดอย่างแท้จริงนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นสับนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ สับละเอียดแล้วก็มาใส่กระชอนแบบนี้นะครับผมน้ำของสับปะรดจะได้ตกลงไปด้านล่างนะครับ สับเสร็จแล้วก็จะได้ความละเอียดของสับปะรดประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีเวลามากกว่านี้จะสับให้ละเอียดมากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาคั้นน้ำสับปะรดออกบ้างนะครับ ผมก็ใช้ถุงมือคั้นนะครับ วันนี้ถุงมือของแม่บ้านซื้อไซส์ผิดมาครับ ใส่ไม่ได้ก็เลยใช้ถุงพลาสติกหุ้มไปก่อนนะครับ ผมก็คั้นน้ำออกเป็นบางส่วนนะครับ ผมคั้นออกบ้างนะครับ ถ้าเราไป กวนแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่คั้นน้ำออก น้ำสับปะรดก็จะเยอะเกินไปนะครับ ก็จะใช้เวลากวนมากขึ้นนะครับผม ถ้าเราบีบออกแบบนี้นะครับ เอาน้ำออกก็จะใช้เวลากวนไม่นานนะครับ ผมก็ใช้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เนื้อของสับปะรดที่นุ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเราบีบคั้นน้ำบางส่วนออกไปนะครับ แบบนี้ก็พร้อมที่จะนำไปกวนแล้วครับ ส่วนน้ำของสับปะรดนะครับที่เราได้นะครับ ก็เป็นน้ำสับปะรดสดๆนะครับ ผมก็นำไปรับประทานได้ หรือว่าจะนำไปต้ม นะครับ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานนานๆก็ได้ครับ ก่อนจะนำไปกวนครับ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับ ผมใช้สัก1ช้อนชานะครับ ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะครับ น้ำตาลปี๊บที่ผมใส่ในวันนี้นะครับ ก็ประมาณ2ขีดครึ่งหรือว่า250 กรัมนะครับ ต่อสับปะรดที่เราชั่งตอนที่บีบคั้นน้ำออกแล้วนะครับ1กิโล3ขีดนะครับ ก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปกวนนะครับ น้ำตาลทรายขาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะมีความแข็งมากกว่า ไม่แนะนำนะครับให้ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวจะดีกว่านะครับ จะหอมแล้วก็นุ่มกว่านะครับ ส่วนบางสูตรนะครับที่เขากวนขายก็อาจจะใส่แบะแซลงไปด้วยนะครับ แต่แบะแซจะทำให้สับปะรดกวนมีความแข็งนะครับ ผมก็เลยไม่ใส่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงมือกวนสับปะรดกันเลยครับ ไฟที่เราใช้ในการกวนสับปะรดนะครับ ก็ใช้ไฟปานกลางถึงค่อนข้างอ่อนนะครับ ช่วงแรกเราก็ใช้ไฟปานกลางก่อนได้นะครับ เพราะว่าสับปะรดเราเพิ่งจะลงกระทะใหม่ๆนะครับ ผมยังไม่แห้งเกินไปนะครับ การกวนสับปะรดนะครับ ก็ค่อยๆกวนไปนะครับ ผมใจเย็นๆนะครับ ผมก็ใช้เวลากวนสักหน่อยนะครับ แต่ก็คงใช้เวลาไม่นานเกินไปนะครับ ตอนนี้เราก็กวนสับปะรดผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจะเห็นได้ว่าน้ำของสับปะรดเริ่มแห้งลงไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะต้องผ่อนไฟลงนะครับ จะได้ไม่ไหม้ติดก้นกระทะนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็กวนสับปะรดผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับผม เราต้องกวนจนกว่าเนื้อของสับปะรดของเราจะมีความแห้งแบบนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ ถ้าเราไม่บีบน้ำออกนะครับ ไม่คั้นน้ำออกบ้างนะครับ ก็จะใช้เวลากวนประมาณอาจจะถึง 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะตักขึ้นมาพักเอาไว้ในกระชอนแบบนี้นะครับผมเผื่อยังมีความชื้นหลงเหลืออยู่นะครับ ยังไม่แห้งพอนะครับ น้ำจะได้ตกลงไปใต้กระชอนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป 5 ชั่วโมงนะครับ มาดูน้ำนะครับ ว่าจะมีหยดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ไม่มีหยดเลยนะครับ ผมแสดงว่าเรากวนแห้งได้ที่แล้วนะครับ ผมสำหรับสับปะรดกวนของเรานะครับ ผมก็จะออกมาเหนียวกำลังพอดีนะครับ นุ่มมากๆนะครับ ไม่มีความแข็งเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แบะแซลงไปนะครับ ถ้าเราใส่แบะแซลงไปเนี่ยก็จะมีความแข็งมากกว่านะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสับปะรดกวนที่นุ่มมากๆนะครับ ผมก็ลองไปทำทานกันนะครับ มาดูเนื้อด้านในของสับปะรดของเรานะครับ ก็จะมีความนุ่มหนึบนะครับกำลังพอดีนะครับ หอมแล้วก็หวานกำลังพอดีนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ผมน่าทานมากๆเลยนะครับ ใครจะทำทานเองที่บ้านนะครับ ลองทำดูก่อนนะครับ ถ้าทำเก่งแล้วก็สามารถทำขายเป็นการสร้างอาชีพได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ ผมว่าจะอร่อยไหม เหนียวนะครับกำลังพอดีนุ่มนะครับไม่ติดฟันเลยครับนุ่มมากๆครับที่สำคัญไม่แข็งเลยนะครับผมอร่อยมากๆหวานกำลังพอดีครับผมถ้าเราทำไม่เยอะนะครับทาน 2-3 วันหมดก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับแต่ถ้าเราทำเยอะนะครับเราจะต้องใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้นะครับจะเก็บเอาไว้ได้นานนะครับเพราะว่าสูตรนี้เราสูตรแบบธรรมชาติไม่ใส่สารกันบูดนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ